แล้วทำไมเธอหลอก
แบบมันกระฟุ้งกระฟันเหรอลูก
มันซิ่งมากค่ะ
มันซิ่งมากค่ะ อันนี้เป็นเป็นขโมยของแม่นางมา
ต้องผมไหม
ครับพี่นะคะ
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีคุณแม่คิดถึง
คิดถึงจังเลย
คุณแม่คุณแม่
ไปพักห้อง
ไม่ใช่คุณแม่ตู่
ไป
ที่ฮอดที่ฮอด
จะสร้างแต่สู
ที่แม่ไม่ได้เห็นหน้ากระโดนแม่สวยขึ้นมากเลยนะครับ
ครับ
ฝากพี่น้องให้กำลังใจแม่ตู่ลูกต้นด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ขอบคุณนะคะ อันนี้ลง YouTube ช่องแม่ตู่นะคะ
ช่องไหนครับแม่
ช่องช่องตู่ประกายดาวเลย
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเขาไปติดตามเด้อนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้แม่เด้อนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อันปูเป้น้ำสาบาน
สาบานอยู่ไหนน้ำสาบาน
เฮ้ยเฮ้ยเอาน้ำมามา
เรือน้ำสาบานมา
หลายคนจะเป็นตัวต้อน
เอาเดี๋ยวน้ำ
อันสรุปสิไหม
น้ำสาบานคือน้ำปะนะก็ลูก
เอาเอาน้องไปอยู่เพชรโสธรน้ำ
โอ้ เพชรโสธรรักอย่างมาแน่
หัวหน้าเพชรโสธร
พวกไอ้ว่าเป็นธัญญาเด้อครับพวกผมมากินน้ำสาบานเลยก่อนที่เจ็บคอเลย
ไปไหมลูกกี่กินน้ำสาบานไหมลูก
กินน้ำสาบานเออลังเลนิดนึงค่ะ
กินของมาก
ถ้าสอบเพลงมันก็สอบไม่ได้ถืออยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ น้องๆจากประถมนะคะ
มันมืดอ่ะ
ซุปตาซุปตาซุปตาพ่อกัน
ก่อนเคยไปนั่งเบิ้งที่หนาห้างพี่น้องครับมักหลายมักหลาย
ความพร้อมเพรียง
หมอลำในตามต่อมา
อันนี้รอรอขึ้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
รอขึ้น
ค่ะ
อันเพลงแรกค่ะแม่
เคยไปฝัน
โอ้ฝรั่งน้อยฝรั่งน้อยน่ารัก
แต่ว่า
ที่ว่าไปเราสอง
ผู้ใดสนิทนางเอกวันนี้
นางเอกค่ะ
ป้านางเอกนางเอกกับแม่พญา
คุณยายสังบ่เอาคอย
สวัสดีค่ะยูกิลูกอุ้ยว้ายวายมันยูกิ
อนาคตของยูกิ ไม่อยากดูยูกิ
เราใส่เมืองอยู่ว่า
พี่ตู่
จ้ะ
เอฟได้ไหม
ฮะ
มากหลายนี่กัน
เอฟส่งผมมา
เขาไปสมัครนักร้อง
ตอนแรก
นึกว่านึกว่าแม่สิริพรไปนึกว่าแม่นั่งมา
ที่เราไม่หน่อยมันจะใส่ว่าหลังงานเราจะได้หายเอา
ต้นฉบับเลยค่ะ
พอหยอกครับพี่น้องครับจะได้ไปอยู่
ที่ว่ากันคือเกาวิ่งกับไปมาหาสู้กันถ้าเป็นบอกว่าทั้งหัวหน้าโลกสิ
ใจมันเต้นตึกตึก
พี่น้อง
ไม่มีอะไรเลยก็ไผ่ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ มีไหม มีหรือไม่มี
สู้ผมไปไปอยู่ด้วย
สิบกับหักเสียงมีหงนั่นไม่ได้พี่น้องเด้อผมครับขึ้นนี่นะครับผู้ใดว่าท่านของกลุ่มกับกดลิงก์ที่ปักหมุดให้เลยบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องโอน